ด้วยอยากโอ้ก็ไม่บอกว่า
ยายอุ่นนั่งดูก็ได้ค่ะยายอุ่นไม่ต้องมาค่ะ
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะมาดูรำกัน
ร้านน้อยไปใส่ร้านน้อย
อีกรอบนะคะ เดี๋ยวจะให้
เคนข่อยก็ แห้งอัน
แขนว่าดีป่ะ
โอ้ยเมื่อวานนี่ถือรถอันพ่อใหญ่หอมทับเด้
อ๋อ
เจ็บประชันมือตรงสันดอน บ่ต้องใส่นี่เอา
นั่นเด้นั่นเด้ยายเวก็มาเลยนะยายเวมาแล้วกับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาอยู่ข้างหลังก็ได้ค่ะยายอยู่ข้างหน้าเหรอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ได้ชาวบ้านน่ารักนะคะนั่น โอ้ยเนาะ ลุงกิมเอามานี่ก็ได้โทรศัพท์นะ มานี่ จะถ่ายตรงนั้นบอกก็แล้วแต่ หนึ่งสอง มัน11แล้วมั้งนั่น11แล้วนะชะนี
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
ยาย นะคะยายบัวลีนะคะ
วอนขอ
บ่าวต้อยก็ออกไปหรือเปล่าลุงจิ
แล้วก็ยายเวนะคะอยู่ด้าน
องค์
มจะลำเห
หน้า
ปาริจิตนาคราชอุ้มชู
รอ ถ้างั้นก็บ่าวต้อยออกไปก่อนกับรัชนี
ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
รอบต่อไป
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา
เอา โอ้ยเนาะป่าเอ้ย
ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา
อะเลอกอ
ให้มา
นี่เนาะ
เอาสีเขียวผสมเลย
บันดล
ยายเวได้การเฮายายเวอยู่ทางหน้าล่ะหมอแล้วยายเวยายโทนะคะ โอ้คากหลายค่ะ
คักร้ายค่ะ FC ส้มได้เลยนะคะวันนี้10รอบค่ะ
โอ้ยหมุนแล้วค่ะ
งานเข้าแล้วแม่ใหญ่งานเข้าแล้ว
เป็นยังไงเนาะแม่ผู้ใหญ่งานเข้าแล้วนี่
โอ้ยเนาะปิดเน็ต ปิดเน็ตไฟนะเออ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรง
ก็ มาแล้ว มาเป็น หมอมุกนะคะ
อันนั้นยายเวนะคะกับยาย
ให้บ้าน
สวัสดีค่ะ
ลำไพ
นั่น
คุณหมอ
นะคะ
ละแม่นอยู่เย็น
นะคะ
ชาวบ้าน
โอ้คุณหมอ
สู่คนละ
แม่ผู้ใหญ่เอง
มุกนะคะก็
สู่คนเฮาเอ๋
ค่ะ แกก็
ยินดี
ย
ซ้อมวัน
ต้อนรับ
สู่คนละ
เดียวค่ะ
นะคะเข้ามาชมนะคะ
สู่คนเฮาเอ๋ย
วันนี้นะคะของเรานะคะ ก็ชุดที่สี่นะคะเป็นชุดเขียวนะคะ ยินดีต้อนรับคุณหมอมุกนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเนาะเพราะว่าคุณยายเพิ่งก็รำวันเดียวค่ะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกาบกลม
เจ้าของร้าน
ขอพร
เป็นกำลัง
เพิ่นไม่
นอเจ้า
ใจให้
รำนะคะเขาอยากจะให้อะไร
องค์
ยายเวแล้วก็ยายบัวนะคะ
ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ
ก็ตามสเต็ปเลยนะคะ
สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีล วยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
สวัสดีค่ะไม่เป็นไรครับผมดูแลช่องแม่เองครับขอบคุณค่ะ
เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี
ผมเสร็จแล้วจะได้รับกับพ่อค่ะ
่กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋
ชาวบ้านแม่ออฟ
ย
<laughs> ค่ะมีอยู่ค่ะนู่นสองยายนะคะแล้วก็หลายๆคนค่ะ
เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำหลอแต่งก่อนโนเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลโนละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
แม่หมู มาแล้วเหรอ ไหนล่ะแม่หมู ก็ลำเลย
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สองยายน่ารักใช่ไหมคะ FC เนาะ ฝึกวันเดียวนะคะนันยายยังทำเป็นเลย ส่วนยายอุ่นจะไม่ให้ลำค่ะให้นั่งดูนู่นค่ะอยู่บ้านแม่มาต่อยนะคะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า เจ้าของเขาให้ลำเลยค่ะแกเพื่อนบอกว่าลำเป็นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรค่ะเนาะ เจ้าของร้านนาคาราเพื่อนอยากจะให้ชาวบ้านหรือว่าให้ยายแก่ๆนะคะเนาะ ได้มีรายได้ค่ะก็ไม่เป็นไรจ้า อนุโลมให้ค่ะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวก็ให้สอนให้ค่ะ
ค่ะจะเข้าไปสอนอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอให้มีรายได้
เชิญค่ะคุณยายตรงนู้นเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ อยู่กับฮันนี่ซีกกอกนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะรอบใครแล้วทีนี้
มาค่ะมาจ้า
เอา เอาไป
กองแน่ไม่ไง
ครบแล้วเจ้าบอก
เอาครบไป
อีกรอบหนึ่งนะคะ
เราจังจัดจังสิเบิ่งของไผ่
มันรอบแล้วบ่
เกินหรือเปล่า
เกินไหม
โอ้ยวางทรงเลยคือสิเกินไม่ไง
มึงไม่จะจัดอยู่เบิ่งถ้าเกินออกไปก่อนนะคะ
เกิน10ออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ของเราจะเข้าไปดูแลนะคะ
เกินอยู่บ่
ถือหวยเด้อเว้
ไปโยงๆนะคะ ไปโยงๆนะคะ FC นะคะ
บอกตัวถูกมืออื่นนี่นะตัวล่างก็ได้เราบ่เอาเด้อตัวบนเอาตัวล่างเด้อสองตัวแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ซิมในไล่เบนก็ได้เด้อ
อ้าว ยายดีใจไหมคะ
จ้าดีใจจ้า ดีใจมากมากๆนะจ้า
จ้า
เป็นนั่นเลยจ้าล่ำมือแรกหลายหลายคนมือนี้
ว่าจะเป็นอะไรดีใจมากมาก
ตื่นเต้นอยู่บ่
ไม่ตื่นเต้น
โอ้ยายเก่งมากๆแล้วลำมือแรกตื่นเต้นเลยนะคะ
ยายเก่ง เป็นจังไดยายเว้ย
จ้า
เป็นจังไดเนาะดีใจบ่ที่ได้รำ
ดีใจมากค่ะ ดีใจมาก
ดีใจมากเนาะที่ได้รำเนาะ
จ้า
ทีนี้ก็จะได้มารำบ่อยๆนะคะ
จ้าขอบคุณหลาย ๆ จ้า
วันดีมันลำ
ไปซ้อมบ่อยๆเด้อ
จ้า
ใช้ยายอันนั้นเอ๋ยายเวยายลำไพนะ
ยายลำไพได้แล้ว
นี่ยายละไป
ยายเวรับแล้วบ่
ยัง
อ้าว
รับจะไหวอันนี้
นี่ยายเวนะคะนี่ยายเวนะคะ
จ้า
นี่ก็ได้รับ
ขอบคุณล้ำรวยเด้อจ้าเด้อ
อวยพรให้ FC ที่ที่จ้างมาค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า จ้า
แต่ถามพ่อผู้ใหญ่ว่า FC ท่านใดเนาะ
ยายมานั่งด้วยกันแล้วให้ FC หน่อยจ้ะยาย
แม่ดาค่ะ
ให้พรกับ FC
เออ
วันนี้หน่อยจ้ะที่
จ้า
ให้รำ
รู้จักชื่อไหม FC อะไร
ขอบคุณที่ทุกท่านทุกคนยายได้รำได้ร้อง
ได้มารับ
ขอบคุณหลาย ๆ ความเจ็บนะจุใดความไข่นะจุมีเด้อมีแต่ความ
ย้อนไปหา
ความเจริญ
ย้อนไปหา FC นะจ้า
จ้า
ให้ FC อยู่ดีมีแฮงร่ำรวย
ให้ FC อยู่ดีมีแฮงให้ลำให้รวยความเจ็บนะจุใดความไข่นะจุมีเด้อจ้าเด้อ นอนหลับให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแหวนมือมาให้ได้แก้มันนี่โชคโทษหายยามาพาดมาหายยามาเบกเด้อจ้าเด้อขอบคุณมาก
นี่นะคะ ของแม่ดาก็ได้รับแล้วนะคะแม่ดาต้องกราบขอบพระคุณ FC นะคะที่
เป็นร่มโพธิ์ร่ม
ใจดีมีเมตตานะคะ ช่วยเหลือชาวบ้านกกอกนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแต่กกอกนะคะยูทูบเบอร์เราก็ได้รำนะคะ แม้แต่กกตูมก็ได้รำนะคะ ต้องขอบคุณนะคะบุญนั้นก็ขอให้ไปถึงท่านที่สนับสนุนมานะคะ ขอให้รวยๆปังๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ